ทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณเชียงขอนแก่นนะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ สั่งสามขาเล็กมาทั้งหมดสองตัวนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบาปลอดภัยเล่นใกล้บ้านใกล้รถได้นะครับ วิธีการจับนะครับ สติกเกอร์จะหันมาทางด้านซ้ายกำมือใช้ข้อนี้นะครับ จดกันใส่ไปนิดเดียวทำท่าเหมือนปาลูกดอกสะกิดหลวมๆนะครับ ออกตัวแนวตั้งเน้นสะบัดข้อมือก่อนนะครับ ถ้าไม่ถึงเราเพิ่มข้อศอกหัวไหล่แรงส่งเป็นเส้นตรงไปตรงหน้านะครับ ทดสอบครับ สีเหลืองก่อนนะครับ สะบัดข้อมือ โอเค สีเหลืองผ่านนะครับ ต่อไปสีน้ำเงินนะครับ ปั่นครับ ปั่นครับ โอเคครับ ทดสอบให้แล้ว อย่างละรอบพอนะครับ เดี๋ยวสินค้าช้ำนะครับ สินค้าทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพนะครับ เดี๋ยวพี่ปุ๊จัดส่งให้นะครับ ขอบคุณมากครับ